เอาค่ะขึ้นปั๊บ
เป็นหยังสา
ไง พญานาค
โอ้ พญานาค
บ้านนาบนขยะ ขยะไหลมากอง
ถ่ายหยังบ่ถ่ายถ่ายขยะ ผาม่อมสูง
ยังไงขยะกองโต ยายสอนพาเที่ยว กินข้าวแรงมาก่อน
เนาะ เพราะว่าแดดมันส่อง
ความขมขื่นมาทิ้งแม่โขง
โอ้คืองามคักแท้ งามขนาดเลยสา
มันไหล ลงไหลลงไหลลง ไหล ลงไหลลงไหล ลง เอาความขมขื่นมาทิ้งแม่โขง
งามอีหลี
ไหล เบิ่งอันนั้นไหลจิ๊บปิ้นอยู่
นี่ สมมุติเห็นบ่น่ะ เอาไปในนี้เลย กล้องมันกว้าง
สวย
ว่าผู้ลังกาอยู่อั่นประเทศไทย บอนไซ
น้ำเชี่ยวข้างนอกเชี่ยวข้างนี้ ขนาดเขาอยู่ไหลค่ะ สวย ไหลแบบแบบไอเคยเบิ่งคลิปวิดีโอที่ว่าคนลาวนั่งเรือข้ามฟากมาประเทศไทยอะไหม อยู่แถวมุกดาหารบ่ ตอนนี้ไทยยังข้ามมาได้ ต้องข้ามสะพานใหญ่ แดดร้อน